สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับไมค์นะคะที่ Ford Rama5 นะคะ วันนี้ไมค์จะมีรถเอเวอเรสต์หนึ่งคันนะคะ พร้อมส่งมอบค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่น Everest Titanium สี่คูณสองนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ อันนี้ลูกค้าก็จะจัดทรงเป็นทรงสุลต่านเลยนะคะ โหลด สอง นิ้วค่ะ ก็อันดับแรกเลยลูกค้าจะแต่งเป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ พร้อมอกล่างค่ะ แล้วก็เป็นกระจังหน้า Ford นะคะ ยอดฮิตเลย พร้อมกับไฟหน้า สาม ดวงค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ นี่จะมาพร้อมกับตัวชุดครอบไฟหน้านะคะ ชุดเบรก และก็ล้อค่ะ ล้อจะเป็นล้อของแวมไพร์นะคะ มาพร้อมกับยางโตโยค่ะ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็พร้อมกับเบรกสีเขียว เลมอนเลย แล้วก็ด้านในค่ะจะเป็นชุดโช้ค Profender นะคะ จัดเต็มแล้วก็โหลดให้ สอง นิ้วด้วยค่ะ ด้านข้างปกติแล้วของไทเทเนียมนะคะ จะเป็นกระจกจะเป็นสีเงินนะคะ แต่ลูกค้าชอบสีดำที่ให้ตอบโจทย์กับล้อค่ะ เลยจะ wrap เป็นสีดำเงาหมดเลยค่ะ พร้อมกับคิ้วโครเมียมตรงนี้แล้วก็เบ้ามือตรงนี้เป็นสีดำเงาหมดเลย ใช้วิธีการ wrap หมดเลยนะคะ ส่วนล้อด้านหลังก็จะมาพร้อมเบรกแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าให้ด้วยค่ะ แล้วก็มากับยาง สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ เหมือนกันนะคะ ด้านท้ายก็จะมีตัวของข้อไฟท้ายนะคะ แล้วก็ชุดวิกเตอร์ด้านหลังจะเป็นเป็นท่อแบบ infinity นะคะ หล่อๆแบบนี้เลย ส่วนด้านข้างของเราตัวท่อลูกค้าก็ติดเป็นท่อของ เอช เค เอส นะคะ ทั้งเส้นเลย แต่งหล่อๆแบบนี้ติดต่อหามาได้ที่ Ford Rama5 ค่ะ หรือเบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม เก้า แปด สี่ สาม แปด นะคะ ขอบคุณค่ะ